สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel Crypto Rock นะครับ โอ้โห วันนี้พอดีเพิ่งถึงบ้านครับเพื่อนๆ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วนะฮะ ยังไม่ได้เข้าไปลองตัว Town Square Beta Test เลยนะฮะ แต่ว่ามีเพื่อนๆใน Discord นะไปถ่ายภาพกันมาให้นะฮะ โอ้ผมประทับใจมากๆเลยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แบบดีใจมากๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆไปรวมตัวกันถ่ายภาพนะฮะ ก็เตรียมตัวเข้าห้องเย็นกันนะฮะครับ <laughs> โอเคครับ เป็นภาพที่ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่มีแก๊ง Crypto Rock นะฮะนะครับ แล้วก็มีภาพเพื่อนๆอยู่ด้วยนะฮะครับก็นะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมนะฮะจะทำการปลอมตัวเพื่อนๆนะครับ จาก Crypto Rock นะครับ วันนี้จะเป็น Crypto Lab ฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันฮะว่าจะมีคนทักเราไหมนะครับ แล้วใครที่ทักเรามานะฮะ เดี๋ยวเราจะแจกบิงโกจำนวน 50 ใบฮะเพื่อนๆ อ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าเดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนๆคนไหนใน Discord บ้างนะต้องเป็นเพื่อนๆที่รู้จักนะนะครับใครทักมานะครับ ว่าเอ้ย Crypto Rock หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบจำคู่หูเราได้จำการแต่งตัวเราได้อะไรอย่างงี้นะใครทักมานะครับ2ท่านแรกนะ รับไปเลยนะครับ50 Bingo Ticket นะครับมาไปดูกันเพื่อนๆใครจะได้ออกทีวีบ้างนะฮะครับ ไปครับ เอ๊ะ ไปไหนดีอะ ไป Town Square ก่อนเนาะ อ่ะไปเดินชมหน่อยนะครับ มีคนอยู่กี่คนเนี่ยมาซะดึกเลยผม จะมีคนทักเราไหมเนี่ย โอ้โหแลกหนักเลยแลกหนักเลย <laughs> นี่50เดี๋ยวยังเดินไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เอาไงดีฮะเนี่ย อ่ะ เหมือน moonwalk เลยอ่ะเพื่อนๆเดินเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยโอ้โห เดี๋ยวเราอาจจะไปเข้าป่ากันดีกว่าไหม คนอาจจะน้อยหน่อยนี่ตอนนี้มีกี่คนนะเนี่ย7 คนเองนะ โอ้ แม่แลกจัดเลย นะครับ พอตรงนี้ไม่มีคนนะไม่เป็นไรโอ้โหเดินโล่งเลยนะยังไม่มีคนมาทัก นะครับ7 คนไม่น่าจะ อะไรคะเนี่ย ใครครับ ทิวลิปในตำนาน คืออะไร อ่ะ คลิกคลิก อ๋อ มีขายมั้งเนี่ย ไป go to store ด้วยนะ อ่ะ ขายเจมสวยๆ1เม็ด อ่ะ คุณพอใจนะ อ่ะ โอ้ไม่แลกแล้ว โอ้ไม่แลกแล้ว โอ้ เดินสบายละ เดินสบายละ โอ้ คนไม่เยอะนะ ไหน มีคนมาคุยอะไรบ้างไหม ยังนะ โอ้ สงสัยจะไม่เจอเพื่อนๆเลยมั้งเนี่ยนะ สงสัยไปเล่นเซิร์ฟจริงกันหมดแล้วอ่ะ Crypto Rock มาซะดึกเลยนะครับ แม่จะมาแจกรางวัลสักหน่อยนะฮะ อันไหนลองไปเดินวิลเลจบ้างนะฮะ เอาที่ยังไม่เสียหินนะครับ เผื่อฟุกเจอเพื่อนๆนะ มีใครมาแลกมาลงมาเล็ดไหม อ้าว อ๋อ แลกไม่ได้ฮะ ต้องแลกที่เซิร์ฟจริงเท่านั้นเนาะ ลืมไปนะครับ การทำธุรกรรมนะฮะ สงสัยจะไม่เจอใครแล้วมั้งเนี่ย นะ เพราะว่ามาขายผลผลิตก็ไม่ได้นะ นะครับ ไม่อยู่ นะ เดี๋ยวผมมาตั้งตัวเป็น NPC แทนแล้วกันมานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น อะไรนะ ขายใช่ไหม <laughs> มาขายกับผม เดี๋ยวผมรับซื้อเองนะ คิดค่าธรรมเนียมแพงๆหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าป่าไปกันดูสักหน่อยนะ จะไปเจอเพื่อนๆบ้างไหมเนี่ย โอ้อยากแจกของจะแย่ละ ไม่เจอใครเลยนะฮะ อ่ะ ไปเดี๋ยว crossing ครับผม ไอหินเราก็น้อยด้วยสิ มีแค่12หินนะ แหมเขาไปหัก database จริงใช่ไหมนะฮะ เดี๋ยวเดินแบบที่ผมเดินตามปกติเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวดูจะเจอเพื่อนๆไหม เห็นเขาไป แมปบนกันนะ คุณโดโด้ คุณแอร์นะครับ ไปตีกิกะตอนกัน จะเจอพี่พงษ์ไหมเนาะนะ อาจจะเก็บรังผึ้งอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นคนนะ ผมเป็นคนนะครับ I'm a human นะ เอาไม่เชื่อแคคตัสไหนแคคตัสนะ อ่ะไป มีคนอยู่กี่คนเนี่ย โอ้โห เหงาเลยเพื่อนๆ ไปบอกใน Discord ดีไหมเนี่ย <laughs> ว่าเราจะแจกรางวัล ให้รีบเข้ามานะครับ เจอใคร2คนแรก เราจะแจกรางวัล <laughs> โอ้ เหงาเหงา อ๋อ แต่ไม่แน่แมปหน้าอาจจะมีก็ได้ ไหนลองดูสิ โอ้โห 1คน ไม่มีใครเล่นเซิร์ฟนี้เลยเหรอฮะ อ้าว มีกุญแจเดียว แม่ เดี๋ยวมีรังผึ้งไหม ไหนๆก็เสียหินมาแล้วนะเพื่อนๆนะดู Crypto Rock เล่นไปก่อนนะ ไม่มีรังผึ้ง นะครับเหงากันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปตี ฟักทองแดนหน่อยนะฮะ น้อง Harvest Heller นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปแจ้งใน Discord หน่อยจะมีคน เข้ามาแจมไหมเนี่ย อ่ะ แหม่ได้ดอกไม้ด้วย ข้างบนมีไหมดอกไม้ อ้าวเดี๋ยว ยังไงหาไม่เจอตีไม่โดน แดน moonwalk ไปไหนแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวก่อน คริปโตแลบหาไม่เจอฮะ แหม่ ฟาแสลงเลย เกือบตาย อ่ะตีฟรีไปหนึ่งที ได้อะไรบ้างเนี่ย นะ ไป Energy เหลือเพียบเลย นะครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย โอ้โห อ่ะไหนลองไปดู map เขาอาจจะอยู่ map Toxic ลองไปดูไล่ดูตาม map ไปเนาะเพื่อนเนาะเผื่อเจอนะ แหมถ้าเจอก็เป็นผู้โชคดีเลยนะรับไปเลย50 ticket นะครับ ถ้าเขาไม่ทักเราเดี๋ยวเราไปทักเขาก็ได้นะฮะถ้าเรารู้จักนะฮะเพื่อนๆ <laughs> แหม มาตอนตลาดวายซะละนะครับ เขาเลิกเล่นเขา <laughs> อ่ะโอ้โหเกี่ยวซะเพลินเลยย่า แหม่ กุญแจหมดซะด้วย มีอยู่กี่คนฮะเนี่ย <laughs> คนเดียวเหงาอีกแล้ว เหงาอีกแล้ว อยู่กันเหงาเหงา อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะเพื่อนๆนะ หิน Crypto Rock ก็น้อยอยู่ด้วยนะครับขออนุญาต <laughs> อ่ะมาดูสิ map ถัดไป แม่โอ้ มาคนเดียว ก็ขนาด Town Square ยังมีแค่7คนนะเพื่อนๆ นะครับ อันนี้มันย่อยังไงครับเนี่ยอ๋อตรงนี้ หรือเขา เข้าไป ที่ไหนกัน ลองไปดูอีกแมปสิ ระหว่างทางขออนุญาต เขาอาจจะตีปูกันอยู่ก็ได้ใช่ไหมเพื่อนๆ ต้องเจอคุณเจแน่ๆเลย ไม่ก็คุณบอลอ๋อพี่บอลหลับไปละเลย 2 ทุ่มไปแล้วฮะครับ แม่ โอ้โห อะไรครับเนี่ยอ๋อมันมีหลายนี่เหรอโอ้เจ๋งเนาะคือเราไปจอยน่าจะมีคล้ายๆหลายไอเนี่ยเพราะว่าหนึ่งแมปมันอาจจะรับได้ไม่ไหวหลายคนเกิน50เราก็ไปจอยได้ อย่างเงี้ย อุ้ยก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่มันคือไม่มีใครเลยไงตอนนี้คือเหงาอ่ะเหงา <laughs> เหงา เหงาอ่ะ เอาไงดี เดี๋ยวไป Town Square อีกสักทีหนึ่ง เอ๊ะมันไม่เหลือ map แล้วเนาะไม่เหลือแล้วอะตรงนี้ ไปนะครับ จะเจอใครไหมเนี่ย ลองเคมสิเห็นก็บอกว่ามันใช้กับไอ้นี่จริงใช่ไหม ไอ้ข้อมูลนี้ใช้ข้อมูลจริงนะฮะของ เซิร์ฟจริงนะแต่ว่าทำธุรกรรมต่างๆนี่ต้องไปเซิร์ฟหลักนะครับ จะเจอใครไหมเนี่ย อะไร ป๋าคำตัน <laughs> ผมคลิกเขาได้ใช่ไหมคลิกได้ไหมไม่ได้ เขานั่งยองๆอยู่ <laughs> รู้สึกคนน้อยลงไปอีกนะเหลือ4คนวันนี้ไม่มีใครเล่นเลยเหรอฮะโอ้มาช่วงตลาดวาย แม่ เอาไงดีฮะ อยากแจกรางวัลเหลือเกิน อ่ะ ใคร หา Crypto Rock เจอนะครับ รับไปเลย50 ticket นะฮะ มา ใครหา Crypto Rock เจอนะครับ รับ ไปเลย50 ticket Bingo ticket นะ นะครับ จะมีคนอ่านไหมเนี่ย แล้วต้องบอกว่าอะไรกัน อยู่ในโซน ไม่ได้อยู่ Y โซน ใบให้ใบให้นะ ไม่ได้อยู่ Y โซน มา จะมีใครมาตามหาเราไหมคุณแม่เปิ้ลจะพิมพ์มาแล้วเราหนีก่อนแล้วครับ เราไปซ่อนตรงไหนดีอะ เราต้องไปซ่อนตัวแล้วล่ะ ไปซ่อนที่ไหนดีอะเพื่อนๆ เฮ้ยเราลองไม่ตั้งชื่อดิ เขาเปลี่ยนชื่อได้ไหมตรงนี้Lab is now ช่วงนี้ กระแส ธาตุทองซาวมาแรงนะโอเคเป็น Lab is now ไปก่อนนะ ดูที่จะมีคนมาทักไหมมีคนจำ หน้าตา Crypto Rock ได้ไหมจะมาทักไหมมาตั้งชื่อนี้ละนะฮะ หาเจอก็จริงต้องจำได้ด้วยอ่ะ ไหนแม่เปิ้ลว่าไง อ้าว <laughs> มีใครอยู่บ้าง เหงาเลยนะครับเหงาเลย แหมพี่ปอนเขาก็เล่นกลางวัน นะโอ้ นะฮะ อ่ะไปดูสิ แหมอดไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆเลยนะวันนี้นะครับ อ่ะมี โอปป้าดาราเกาหลีเข้ามานะครับ มีใครจะทักเราไหมนะ นะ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  อุ๊ยโอ้โห ระดับลีลิกทั้งนั้นเลยนี่ อือหือ คู่หูก็สุดยอดไปเลยนะ ตัววิบวับวิบวับทั้งคู่เลยนะฮะ มีใครจะมาหาเราเจอบ้างไหมอ่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วบ้างเนี่ย ไปนอนกันหมดแล้ว ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเก็บไว้แจกคลิปหน้านะ <laughs> พรุ่งนี้ผมก็ไปออฟฟิศอีกอ่ะ แล้วเพื่อนๆใจนี่เหรอ พรุ่งนี้ผมก็ไปออฟฟิศอีกกว่าจะกลับมาก็ค่ำอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพี่โอปป้าเขาเดินหาอะไรครับเนี่ย มีกี่คนเนี่ย 5 คน <laughs> ไม่มีคนเล่นจริงๆนะเนี่ย เพราะว่า เขาน่าจะเน้นมาถ่ายรูปกันเนาะนะครับ อุ๊ย พี่เขาวิ่งออกกำลังกายแน่ๆเลยผมว่าเนี่ยดูดิ เขาวิ่งไม่หยุดเลย เอาไปเราวิ่งตามเขาดูนะ มาวิ่งแข่งกัน เขาหยุดซะละ มีเข้ามาเพิ่มนะครับ มีเข้ามาเพิ่ม เอ๊ะ จะเป็นคนใน Discord เราหรือเปล่า แต่เขาไม่รู้ไงว่าเราตั้งชื่อ Lab is now คุณเปิ้ลไปนอนแล้ว <laughs> ไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะ ผมว่าวันนี้ผมคลิปผมเหงาแล้วแหละวันเนี้ย <laughs> คลิปผมเหงาแล้วแหละ เอาตั้งชื่อจริงก็ได้เอามา เดี๋ยวเพื่อ อุ๊ยจะแลกเอา จะแลกเอา แหมเจอแบบว่า สัตว์ระดับลิลิกเนาะ 2-3 ตัวเข้าไป เจอแลกเข้าไปเลยนะฮะ